นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังลงเขากันแล้วนะครับ <laughs> ชึบ ตอนขึ้นง่ายครับตอนลงนี่รู้สึกว่า มันจะ ลาดชันหน่อยนะครับ พอผู้เฒ่าอย่างผมนี่หนาวเหมือนกันนะครับ สูงมาก ดีมีเพื่อนมานะครับ ฮ่าใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> โอ้ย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  โห ไหวไหมเนี่ย
ไม่ลื่นนะไม่ลื่น ถ้ารองเท้าพี่นั่นนะเหรียญดีนะไม่ลื่นนะ
ดอกยังได้อยู่ แต่น้ำหนักกันเลย น้ำหนักกับช่วงล่างเราอ่ะมันจะ balance กันหรือเปล่า อุ้ย
สมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่มๆผมมี58 โลไง โอฟิวเลย
อย่าไปพูดหามันเลยตอนหนุ่มๆอ่ะ <laughs> อีตองนี้น้ำมันเลข4เลข5แล้ว
ขี่ไปยังไง
ความหนุ่มมันหายไปแล้ว โหชอบมากเลยอ่ะ บรรยากาศ นี่บอกแล้วไหมของเขาอ่ะ เขาคนสมัยเดินอ่ะเขาต้องไปใกล้ๆที่สุดแหละ
อันนี้ไม่ใช่ของเขานะ
นี่ของเขา
ไม่ใช่
ของเขาของเราวันนู้น
ของนู้น ของเขานู้น
ฮะ
ของเขานู้น
เอา <laughs> เดินไปเดินมางงสายแล้ว
ของเขานู้น
ของเขาอันนู้นของเราวันนี้
จะไปตามของเขาเลยว่าของเราเนี่ย
<laughs> ตามของเขาตรงนู้น
เอากันนั่นแหละ ผมว่านั่นแหละ ทางลงมัน เงียบไม่น่าจะนั้นไง
อืม
แต่ว่าเขาเดินทางอยู่แต่ว่าเขาเดินสายเนี่ยเดินสายทางนู้นอ่ะ ผมว่า
ใช่เปล่า
ฮะ
ของเขาหรือของเรา
ของเขา
เอาเลย
ทางนู้น ของเราทางนี้ เดี๋ยวดู โอ้ที่ไหนวะ
นู่นเห็นนาอยู่ริบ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 นู่น
น้ำมาแรงนี้
ไปไหม
ไหลเลยอ่ะโอ้โหอันนี้เป็นรูที่เนี่ยพี่พันนิดหน่อยไหม เป็นรูอะ
คือพ่อเขาเดินมันสายเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่
ที่นี่เป็นรูเลยแหละ หรือว่าเขาเจาะก็ไม่รู้นะ
เขาน่าจะเจาะเปล่า
ใช่คนเจาะกินนะ
คนเจาะกินน้ำไง เอาปล่อยเขาบ้างเถอะ
ปล่อยให้บ้างวะ
เพราะความแรงมันลงไปอยู่แล้ว นู่นแหละเราค่อยไปแต่งข้างล่างใกล้ๆอยู่นู่น เพราะนี่ยังไงความแรงน้ำมันก็ดันลงอยู่แล้วไง ได้นกได้หนู ได้กินบ้าง นี่ไงน้ำวิ่งเลยปื๊ดเลยว้า แม่ได้คำแต่งเลยโอ้โหน้ำปูดวิ่งปูดเลย ต้นนี้งามมันนี่ต่อไปต้นนี้งามกับเพื่อน น้ำมาลงตรงนี้เนี่ยวิ่งมันตึงตึงตึงนี่
โอ้โหเห็ดนี่ไม่เห็นนาน เห็ดเนี่ยไม่เห็นนานเลยอะ
เห็นอะไรอ่ะ มาดมเลยเก็บไปดิ
เออไม่ต้องเก็บ
อ้าวเขาเรียกเห็ดอะไร
อันเนี้ย
กินได้ป่ะ
ตอนที่ผมเด็กๆนี่นะถ้าไม่ต้นไม้ไม่ดีจริงๆมันไม่ออกเลยนะ
โหนั่นน่ะมีมันจะไม่ดีนั่นนะ ข้างบนมีเฟิร์นด้วยนั่นน่ะ เฟิร์นกอเริ่มมันน่ะ ต้นอะไรอ่ะ ไม่ใช่กินได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเลย เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดอะไรก็ไม่รู้มันจะออกต้นไม้ใหญ่ๆคุณเท่าก็ไม่บอกผมนะ
ดูสวยมากนะครับเห็ดสวยมาก
ต้นไม้ใหญ่ๆ200 ปีมันออกก็ต้นไม้ต้นนั้นอย่างเดียวนะที่บ้านผมอะ แล้วก็ต้นเป็นต้นโพต้นลงอะ
โอ้สวย ครับ สวยสวยสวย โอ้โหนี่ตอนนี้งามเลยเนี่ยได้น้ำตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
เนี่ยมันออกสองต้นอะสอง
โอ้โหนี่เป็นบุญของไอ้คำนะไอ้ เว้ยชื่อคำกับคมเนี่ยมันจะเพี้ยนอยู่เลย บุญในคำมันได้ต่อน้ำลงมาเลี้ยงต้นไม้ข้างล่างเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นไปไม่มีใช่ไหมสักหยดเลย
ไม่มี
อันนี้ น้ำแรงมา ได้เลย โอเคสบายใจแล้วได้เห็นแหล่ง บรรยากาศสุดยอด
อันนี้จะพันไหม มันย้อยไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาเถอะ เพราะความแรงไงก็ดันลงมาอยู่แล้วแหละ
นี่รอยพันเขามันย้อย
เพราะ ถ้าพันแล้ว มันจะอยู่ไหมอ่ะ
มันจะแตกเยอะว่าเขาพันเองด้วย
อ๋อนี่เขาพันไว้นี่
เนี่ยเขาแปลงรูเนี่ยมัน
อ๋อนี่นะเขามาจิ้ม เอาน้ำกินไง
ที่เอาน้ำกินใช่ไหม
ใช่เนี่ยคนป่า
ทำหน้าให้ย้อยให้เขาเนาะ
คนเดินเขาเนี่ยถึงบอกคนเดินเขาก็จะมาเจาะสาย กินน้ำไง เอาไว้บ้าง <coughs> ปิดทั้งหมดเดี๋ยวเขาก็จะมา ทำอย่างอื่นเยอะกว่าเก่าอีก ครับวันนี้ก็ขึ้นมาสำรวจแหล่งน้ำ ต้นน้ำแม่คำใสนะบ้านแม่คำใส อันนี้ต้องบอกว่า ผู้เช่าที่ดีนะครับ ต้องดูแลตัวเอง <laughs> ผู้เช่าที่ดี โอ้โหดูบรรยากาศตรงนี้อยากได้มากเลย
อืม
นะ มาปลูกบ้านอยู่นี่นะ แปลงกระต๊อบอยู่นะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยคนเรานะจริงๆนะชีวิต ถ้ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยอยู่ป่าอยู่เขา
เนาะ
ปลูกผักปลูกหญ้า
อุดมสมบูรณ์ดี
บอกไปหวังรวยมันเลย ทำได้ก็ทำเอาเท่าที่ได้ มีเพื่อนดีๆดีกว่า อายุก็ปาไปจะ55แล้วยังไม่มีเพื่อนกับเขาสักคนเลยเนี่ย ไอ้ที่มีก็ มีแต่เพื่อนกิน หวังว่าคงจะได้เพื่อนดีๆบั้นปลายชีวิตสักคนแล้วนี่นะ <laughs> ไอ้คำบอกยังไม่การันตีนะครับ เนี่ยมันเล็กๆใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆ เฮ้ยอ๋อสายเดียวกันตาลายเรา อ้าวสายใครตอนนี้
สายของคอนะ
ยังเราอยู่ป่ะ
อืม
เอ้ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ขึ้นเมื่อกี้นะ
ใช่
แม่นบอนะ
แม่น
สายเรานะ
แม่น
โอ้ลานตรงนี้มันสุดยอดมากเลยเนี่ย
เปิงที่นะเขาหลงป่าหลงอะไรเนี่ยเปิงที่นะ
เพราะหลวงพ่อเขาไม่มีทางจับ
อืมอันนี้เขามีท่อ <laughs> ถ้าอย่างนี้หลงก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อย่านะ นะอย่านะ รู้จักคำว่าป่าไหม
อือฮึ
ปู่บอกเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะหลงไงใช่ไหมเดี๋ยวปู่ให้หลงให้ดู <laughs> เดี๋ยวปู่เจ้าป่าเจ้าเขาบอกเดี๋ยวทำให้อยากรู้ไหมหลงแบบไหน
ขอโทษขอโทษครับ โอ้โห
เมื่อกี้เหมือนเราเดินขึ้นมาทางนู้นน่ะ
สมบูรณ์
นี่เห็นไหมขนาดเดินตามสายดูชะง่อนหิน
บางทีเขาไม่ได้เดินตามสาย
ใช่ เมื่อกี้เราไปเดิน ลัดไปสายเขาเออ ใช่เมื่อกี้เราเดินไปตามสายเขา
ต้นกล้วยเนี่ย
มัน เลยเดินไปลำบากเมื่อกี้
ต้นกล้วยมันออกได้ไงพอดูดิ
ไม่ใช่กล้วย
กล้วยไม้ไม่ใช่เหรอ
เฟิร์น
เฟิร์น
ใช่กล้วยไม้เหรอเออว่ะ
ใช่
เนาะ
อืม
โอ้โห นี่นะถ้าไม่ผิดกฎหมายนะ แถวนี้เราไม่ขายนะ จ้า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  สวยงามเลย
ให้อนุรักษ์ไว้นะ
นี่แหละให้เขาอยู่กับป่านี่แหละ
อยู่กับป่า
ก็เหมือนอย่างนกอะที่พี่ไม่เลี้ยงไม่ยุ่งกับสัตว์ ขังเขาเพราะอย่างเงี้ย ไปขังเขาทำไมอะเขาก็อยากมีอิสระ ให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขา แต่อย่างไส้เดือนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่เป็นไร
อยู่ดินใช่ไหม
เออ
เราไม่ได้กักขังหน่วงเขา
ใช่ คือเราให้อยู่กับเขาเขาอยู่กับเราแล้วอยู่แบบธรรมชาติอะ โหนี่ถ้าเกิด สมัยกล้วยไม้รุ่งๆไม่ได้เกาะอยู่อย่างนี้หรอกนะหายแล้ว
เออหายแล้ว กล้วยไม้ป่าแห้งแพง
ใช่ นี่นะครับ สวยมาก
อย่าไปถ่ายลงไม่ต้องถ่ายลงเขา
ถ้าใครมาเอาไปก็ ให้ปู่ให้ย่าพาให้หลงวนอยู่ในป่าแหละ
ให้เป็นกรรมเป็นเวรเขา
ของป่า ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ สวยงาม ได้ขึ้นมาชมอย่างนี้เนาะโอ้สวยมาก นี่นะครับบรรยากาศ แต่เมื่อกี้ต้นที่มีเห็ดกอใหญ่นะ ข้างบนอะ กล้วยไม้เห็นป่ะเมื่อกี้ที่พี่บอกนึกว่าเฟิร์นอะ
อ๋อ
ต้นนั้นกอใหญ่บึ้มเลย บางสิ่งบางอย่างก็เอาไปได้ในป่าน่ะถ้ามันเยอะ เอาไปแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้ เนี่ยหญ้าตัวนี้รู้สึกจะเป็นว่านหรือเปล่า ฮะ เนี่ยเป็นดอกนะ
ถ้ามีดอก
ต้องคนพื้นที่จะถึงรู้ดอกสีม่วงๆหรือไงนี่เขาออกดอกกันเนี่ย
อืม
นี่เริ่มออกดอกนี่ดอกขาวเนี่ย
อืม
ต้องคนรู้อ่ะ พวกเก็บว่านอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนะพี่ จะหาศึกษาเรื่องว่านมั้ง ปู่ยา ย่ายานะครับมาสิงจิตสิงใจให้ลูกเป็น ให้ลูกรู้ตัวยาด้วยเด้อ
ระวังหนาม ระวังหนาม
ตัดไปเลย มันคมจริงแต่ว่ามัน เกี่ยวเล็กๆไม่ได้ นี่มันต้องอันนี้ ปึ๊บไปเลย นี่นะครับผม มีพานนำทางนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ จ้างพานนำทางมานี่หลายตังค์นะครับ <laughs> แม่นบอใช่เริ่มเถอะเพราะว่าเมื่อกี้ เราเดินตามสายของคนนั้น เราไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้
นี่เราสำรวจสายของเรา
มาสำรวจสายเรา โหแต่มันตึงมากนะเนี่ย มันลังมันตึงมากอะเส้นนั้น ไม่กิ่งไม้พอเดี๋ยวมันสูงปั๊บมันจะลังกันไหม
อันนี้ไม่สูง ดูก่อนดูก่อน ไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหม อ๋อเอารถล้างไว้เหรอ โอ้โอ้เป๋เป๋เป๋ คนบางคนเห็นป่าแล้วกลัวแล้วนะ เห็นปากทางเข้าก็กลัวแล้ว
โอ้โหเนี่ยตั้งที่นี้เขาเดินบ่อย
อืม ใช่ เอ๊ะแล้วสายเขาไปไหนวะเขาแยกตรงไหน
ลงไปตรงนี้
ใช่ไหม
นี่ ก็ไม่ใช่ลงไปเขาลงไปตรงนู้นน่าจะใกล้
เออ เดินยากอันนี้ของพ่อฟื้นเดินง่าย
อือ
ฉลาดจริงพวกเรา
ตอน ตอนจะขึ้น เนี่ยถึงทางตอนนี้โอ้
เออ <laughs> อุ๊ย
จะถึงถนนใหญ่แล้วเนี่ย
<laughs> ยัง <laughs> ฝันหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> ครึ่งทางหรือยัง
โอ้ขึ้นกว่าแล้วมั้ง
ยัง <laughs> อย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกตัวเอง
โอ้โหทีนี้โล่งเนาะ
มานั่งสมาธินะ ปักกดนั่งสมาธิโอ้โห อยากพาไอ้คำไปเที่ยวที่นู่นจัง วันนั้น พี่ไปเอากล้วย โอ้โหมีสำนักสงฆ์อยู่ไม่มีพระ ที่ น่าปฏิบัติธรรมมาก คือพระท่านกลับไปหนองคายหรือไปอะไรเนี่ย เห็นเขาบอก ญาติกับแม่คำใสเนี่ยแฟนก็แกพาไปเอากล้วย มีสำนักสงฆ์อยู่ แล้วก็พวก กรมป่าไม้ก็จะไปพักตรงนั้น
ไอ้ นี่
ที่สปายะมาก
ไอ้ ผมพูดไอ้อะไรนะ ตอนที่มาพี่มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอัดคลิปอยู่แป๊บนึง ครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับกับบรรยากาศ อันร่มรื่นสวยงามในป่าอันลึกลับ แห่งบ้านกวนบุญนะครับขอบคุณครับ